ลือสนั่นเวียร์ไม่ทนจ่อฟ้องพวกวิจารณ์วิกกี้เปรียบเทียบเบลล่าราณี ตั้งแต่มีข่าวลือว่าพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์จะแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ จนกระทั่งแต่งงานมีความสุขไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา มีทั้งโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานหวานครั้งรักทั้งกอดทั้งหอมภรรยากลางงานแต่ง จนคนอิจฉาทั้งประเทศ แต่ก็มีวาย มีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ จับผิดต่างๆ นานา รวมถึงเอาวิกกี้ภรรยาไปเปรียบเทียบกับอดีตแฟนสาวอย่างเบลล่ารานีอยู่บ่อยๆ จนถึงขั้นติดแฮชแท็กเบลล่าในทวิตเตอร์สูสีกับเวียร์วิกกี้กันเลยทีเดียว และล่าสุดมีข่าวลือว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์กำลังรวบรวมหลักฐานและปรึกษาทนาย อาจจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์จับผิดวิกกี้ภรรยา โดยเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้แชร์ความเห็นว่าชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิป พร้อมอ้างว่าได้ยินว่าเขาจะฟ้องจริงๆ ฉันนอนหลับสบายเลยนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมายอมทุกอย่างไม่เคยตอบโต้สักครั้ง ว่าแล้วครั้งนี้เฮียไม่ทนแน่นอน เพราะพาดพิงไปถึงภรรยาตนเอง หลังจากนั้นคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีหลายคนเข้าไปคอนเฟิร์มว่ามีการฟ้องจริง ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ ซึ่งจะจริงหรือไม่นั้นก็คงต้องรอฟังจากพระเอกหนุ่มออกมาชี้แจงด้วยตนเองอีกครั้งค่ะ